แล้วน้องเขา2ตัวนี้นะครับ ก็ราคาตัวละ 2,000 บาทครับ2ตัวก็ 4,000 บาทนะครับทุกคนครับ อ่ะน้องลงแล้ว สวัสดีครับวันนี้พบกับชินที่ช่อง chin studio นะครับ วันนี้นะครับผมเนี่ยจะพาทุกคนมาดูราคานกฟอพัสของบ้าน chin studio นะครับ ว่าวันนี้จะมีนกอะไรมาขายบ้างนะครับทุกคนครับวันนี้ก็จะมีทั้ง นกลูกป้อนแล้วก็นกลงรังนะครับที่ พร้อมที่จะย้ายบ้านนะครับทุกคนครับแต่บางตัวก็ไม่พร้อมนะครับทุกคนครับ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่นกลูกป้อนกันเลยดีกว่านะครับทุกคนครับ น้องเขาอยู่ในนี้เลยนะครับทุกคนครับเอาผ้าออกก่อน นี่เลยนะครับทุกคนครับ นี่ วันนี้นะครับก็จะมี3สีนะครับที่พร้อมที่จะย้ายบ้านนะครับทุกคนครับ นั่นก็คือสี American White นะครับทุกคน แล้วน้องสองตัวแรกนะครับที่พร้อมที่จะ ที่พร้อมจะย้ายบ้านนะครับทุกคนครับนั่นก็คือน้อง American White นะครับ สีแบบนี้เลยนะครับทุกคน จะลงเหรอจะลงเหรอเดี๋ยวก่อน สีแบบนี้เลยนะครับจะออกขาวๆน่ารักน่ารักนะครับทุกคนครับ ไม่อย่างนั้นมันจะเป็นมีคำว่าไว้ได้ไงล่ะครับทุกคนครับ ขอบอกเลยครับว่าน้องเขาน่ารักมากๆเลยนะครับ ดูจากสีแล้วเนี่ยครับน้องเขาน่าจะเป็นตัว จะตกนะครับทุกคนครับดูจากสีแล้วเนี่ยครับน้องเขาน่าจะเป็นตัวผู้นะครับทุกคนครับ แล้วน้องเขา ขึ้นมาหน่อยลูก ขึ้นมาหน่อย แล้วน้องเขาสองตัวนี้นะครับ ก็ราคาตัวละ 2,000 บาทครับ2ตัวก็ 4,000 บาทนะครับทุกคนครับ อ่ะน้องลงแล้ว สีที่สองนะครับที่พร้อมจะย้ายบ้านนั่นก็คือ สี เดี๋ยวขอดูก่อนนะอ๋อใช่ อันนี้ครับก็คือสีบลูนะครับทุกคนครับราคาก็จะอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับ อะไร โซแต่เด็กนะ แล้วน้องเขาอีกตัวหนึ่งครับเป็นสีที่เหมือนกับคอกแรกของซีบีกับสาคูเลยนะครับนั่นก็คือสี พายครับทุกคนครับ <laughs> คิดอยู่ตั้งนาน สีพายนะครับราคาตัวละ 1,800 นะครับที่ตั้งราคาขายไว้ 1,800 นะครับเพราะว่าพายของน้องเขานะครับยังดูไม่เยอะนะครับแต่ถ้าตอนโตพายเยอะอาจไม่แน่ครับอาจจะเปลี่ยนราคาขายก็ได้ครับทุกคนครับ แล้วดูด้วยนะครับว่าถ้ามีแถบสีขาวแล้วเล็บเป็นสีขาวเนี่ยก็คือพายนะครับทุกคนครับแล้วน้อง ไก่ต้มสองตัวนี้นะครับก็ยังไม่พร้อมที่จะย้ายบ้านครับทุกคนครับเพราะดูสิครับโอ้โหหัวโล้น หลังก็โล้นไอตัวนี้หลังก็โล้นนะครับทุกคนครับโอ้ เพราะว่าโดนซีบีดกับสาคูถอนขนนะครับโดนถอนเป็นข้อที่สองอีกแล้วครับทุกคนครับซีบีดกับสาคูเมื่อไหร่จะเลิกนิสัยนี้นะครับทุกคนครับโอ้โห ที่ยังไม่อยากให้น้องไก่ต้มทั้งสองตัวเนี่ยย้ายนะครับเป็นเพราะว่าเป็นห่วงน้องเขานะครับเผื่อมีใครเอาไปดูแลแล้วสภาพอากาศเปลี่ยนครับอาจจะน้องเขาอาจจะป่วยตายก็ได้ครับผมก็สงสารน้องเขาผมเนี่ยก็เลยว่าจะเลี้ยงเองนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะครับว่าน้องเขาเนี่ยกินเก่งขนาดไหนนะครับทุกคนครับโอเคเปิดอาหารลูกป้อนมานะครับ โอเค ดูสิครับทุกคนครับน้องเขากินเก่งไหมครับทุกคนครับ เดี๋ยวผมขอป้อนอาหารนกลูกป้อนก่อนนะครับเดี๋ยวอาหารจะเย็นก่อนโอเคเดี๋ยวถ้าผมป้อนเสร็จเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูนกลงรังกันนะครับ แล้วก็จะมีนกฟอร์ฮัท3ตัวนะครับที่พร้อมที่จะย้ายบ้านครับเป็นสีกรีน2ตัวแล้วสีบลู1ตัวนะครับ ทุกคนครับ มองไม่ออกเลยนะครับทุกคนครับว่าตัวไหนเป็นพ่อตัวไหนเป็นแม่ตัวไหนเป็นลูกนะครับปนกันไปหมดเลยนะครับทุกคนครับ3ตัวตรงกลางคือลูกของเขานะครับทุกคนครับก็จะเป็นสีกรีน2ตัวนะครับสีกรีนนะครับราคาตัวละ 1,000 บาทนะครับส่วนสีบลูอีก1ตัวนะครับก็ราคา 1,200 บาทนะครับทุกคนครับสีบลูนะครับเป็นตัวผู้แล้วสีกรีนนะครับมีตัวผู้1ตัวแล้วก็ตัวเมียอีก1ตัวนะครับทุกคนครับ เป็นไงครับน่ารักไหมครับ ถ้าใครอยากจะติดต่อมาอุปการะนะครับก็ติดต่อมาได้ที่เพจบุญแก้วฟาร์มนะครับทุกคนครับ แล้วตรงนี้นะครับก็จะเป็นกรงที่มีไว้ให้กับนกลงรังเพื่อที่จะขยายโครงสร้างนะครับ บินให้แข็งแรงไปเลยนะครับทุกคนครับ แล้วเดี๋ยวผมนะครับจะพาลูกนก3ตัวตรงนั้น มาบินขยายโครงสร้างที่นี่นะครับ ทุกคนครับ มาดูในกรงนี้ครับว่าตัวไหนพร้อมย้ายบ้านบ้างนะครับ ก็จะมี3ตัวนี้เลยครับ ตัวหนึ่งเป็นสีบลูนะครับ สีบลูตัวนี้นะราคา 1,200 บาทนะครับ ทุกคนครับ น้องเขา2ตัวที่เป็นสีเหลืองนี้ครับ ก็จะเป็นสี pastel green นะครับ ไม่ใช่สี yellow นะครับ ราคา2ตัวละ 2,000 บาทนะครับ ทุกคนครับ
น้องเขาอายุประมาณ2
น้องเขา2ตัวนี้นะครับ เป็นตัวผู้แล้วพร้อมย้ายบ้านแล้วนะครับ อายุ2เดือนนะครับ ทุกคนครับ แล้วนี่นะครับก็จะเป็นนกฟอพัสที่พร้อมที่จะย้ายบ้านทั้งหมดของบ้าน chin studio นะครับ ใครสนใจก็ทักมาที่เพจบุญแก้วฟาร์มนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ช่องเลยนะครับ ตรงนี้ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยครับ เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย